ที่อาจารย์สุรพลตั้งใจจะ นำมาแจกให้กับผู้ส่งพระเข้าประกวดจำนวน 5 องค์นะครับ องค์ละ 600 บาทนะครับ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 15 กันยายน ห้องแสตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยถึงที่มาที่ไปของ พระชุดนี้นะครับ
หลวงปู่มีทั้งหมด3พิมพ์ใช่ไหมอาจารย์ครับ อีกพิมพ์มีอีกพิมพ์หนึ่งใช่ไหมครับ
อย่าลืมใหญ่พอเท่านั้นเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ ที่ร้านขาย อ๋อต้องมาจากข้างนอกเลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะได้ไม่เหมือนกันอาจารย์
มี3พิมพ์มี3แบบนะครับสีเขียว แล้วก็สีขาว